หมาม่าฟันหลุดแล้ว
ไหนดูสิ อ๋อ ฟันหลุดแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อเหอะดี
<laughs> นี่อากาศให้เลือดหยุดก่อนนะ
<laughs> ไม่เกิดอะไรหรอกอะ
เจ็บ
รู้ไหมถ้า คนอังกฤษมีความเชื่อว่าถ้าฟันซี่แรกหลุดเนี่ยอย่างเช่นฟันของ เราเนี่ยหลุดตรงนี้นะ หลุดนะ ให้เอาไปไว้ใต้หมอน อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงถ้าเราเอาไปใต้หมอน เอาไปแบบนี้นะ มาดูกันแล้วก็ให้ทำไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวคืนเดี๋ยวไปดูเอาเองตอนเช้า โอเคเดี๋ยวนอนกันดีกว่า นอน คือแคนนอนตื่นเต้นมากแคนตื่นเต้นจังเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเช้าจะเกิดอะไรขึ้นกับฟันแคนนอน บ๊ายบาย คอยไปดูตอนเช้า นี่ เมื่อเช้าแคนยังไม่ดู ยังไม่ได้เช็คใต้หมอนเลยแคนต้องรีบไปเรียน แต่ตอนนี้จะว่างนะเดี๋ยวเปิดดูใต้หมอนดีกว่ากันไหม เป็นเงินจิเป็นอะไรดีนะ เอ้าทำไมเป็นเงิน ทำไมเป็นเงินล่ะ นี่กองทำไมเป็นเงิน ฟันแคนหรือเปล่าเป็นเงินอ่ะ ทำไมฟันแคนจะจับเป็นเงินได้เนี่ย เป็นไปได้ยังไง นี่มันโกงนี่ ทำไมเป็นเงินหลายบาทเลยเนี่ย งงจังเพื่อนฉันเฉลยแล้วหมาม่าแคนนอนเล่าให้ฟัง เพราะนี่ความเชื่อของคนอังกฤษอ่ะ มันก็คือ คนอังกฤษเนี่ยถ้าฟันซี่แรกเหมือนเราเนี่ย หลุดออกมา ให้เอาไปไว้ใต้หมอน แล้วก็ให้นอนหลับไปเลยก็ตื่นมาให้หมาม่า เอาฟันไปซ่อนที่อื่นหรือว่าเอาฝังก็ได้ แล้วก็เอาเงินแบบ300 บาท500 บาทเอามาซ่อนใต้หมอน แล้วก็ถ้าเปิดออกมา เจอเงิน มันก็คือถึงว่าเราเกิดความโชคดีแล้ว เย้ นี่คือความเชื่อของคนอังกฤษที่ปู่บิว ฮูเล่าให้ฟังมา ลองให้คุณพ่อคุณแม่ทำดูเดี๋ยวมันก็สนุกดีสนุกดี สนุกดี มันสนุกมากเลย <laughs>